เราทำมาหลายคันเลยเพราะว่าเครื่องเสียงรถยนต์ของคันนี้ออกจะหงุดหงิดนิดนึงออกจะหงุดหงิดนิดนึงเขามาติดชุดเครื่องเสียงครับที่เป็นชุดแนะนำเลยครับของ Mercury ครับชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ผมใส่ฮาวาลมาแล้วนะครับแล้วผมว่าดีจริงๆแล้วใช้งบประมาณเนี่ยไม่แพงเลยครับ
บรรยากาศดีมากๆครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลาดครับแล้ววันนี้ครับทุกท่านครับเราก็มีรถฮาวาลที่เป็นรถยอดนิยมตอนนี้ครับกระแสแรงจริงๆครับถือว่ายอดจองที่เยอะมากแล้วทุกคนเนี่ยครับที่ใช้รถฮาวาลเนี่ยจะรู้สึกว่าหลายๆอย่างให้มาครบแล้วแต่ยังขาดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะเครื่องเสียงครับเราทำมาหลายคันเลยเพราะว่าเครื่องเสียงรถยนต์ของคันนี้ออกจะหงุดหงิดนิดนึงออกจะหงุดหงิดนิดนึงแล้วผมแนะนำครับวันนี้ครับเขามาติดชุดเครื่องเสียงครับที่เป็นชุดแนะนำเลยครับชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ผมใส่ฮาวาลมาแล้วนะครับแล้วผมว่าดีจริงๆแล้วใช้งบประมาณเนี่ยไม่แพงเลยครับประกอบไปด้วยลำโพงหน้า Mercury R62 Limited ครับแยกชิ้นนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็น C60 Mercury ครับซึ่งเป็นแกนร่วมมันเป็นชุดโปรโมชั่นของชุดนี้เพราะว่าชุดนี้เน้นด้านหน้าเป็นหลักแล้วหัวใจของมันก็คือ Bass Box DSP ครับซึ่งผมบอกว่าเป็น bass box มหัศจรรย์5ใน 1 ครับเพราะว่ามันรวมทั้ง Crossover EQ DSP ตัวถึงมี Power Amp ในตัวไปขับเจ้า2ตัวนี้แล้วมีบลูทูธด้วยครับทุกท่านเดี๋ยวไปตามชมการติดตั้งดีกว่าครับว่าของเดิมเป็นยังไงแล้วเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงนะครับมีเทคนิคเล็กน้อยให้ดูด้วยนะครับตามไปชมกันครับ
แล้วรถฮาวาลคันนี้ครับก็กำลัง damp ประตู 4 บานครับการติดแผ่น damp นี้ครับก็คือช่วยทำให้ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นตู้ลำโพงด้วยนะครับเพราะว่าเบสจากหลังลำโพงจะได้ไม่ออกมาแล้วที่สำคัญก็ช่วยลดเสียงที่เข้ามาในรถด้วยนะครับอันนี้ก็คือคู่หลังครับเราใส่เป็นแกนร่วม 3 ทางของ Mercury ครับแล้วเราจะให้ดูนี่คือลำโพงเดิมของรถของเดิมเป็น 5 นิ้วนะครับจะให้ทุกท่านดูว่านี่คือเป็นลำโพงโกยกระดาษ ธรรมดาแม่เหล็กอลูมิเนียมครับพลาสติกธรรมดาเท่านั้นเอง นี่ครับนี่คือแผงประตูของฮาวาลนะครับแล้วก็นี่คือช่อง tweeter ครับ ซึ่งเขาทำตะแกรงมาเนี่ยดูเหมือนกับของเบนซ์เลยครับ Burmester นะครับนี่ครับ tweeter ของฮาวาลนะครับผมจะแกะให้ดูครับทุกท่าน ผมจะมาให้ดูครับ tweeter ฮาวาลนี่ครับไซส์มันเนี่ย นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก20 มิล เราจะเปลี่ยน tweeter ของ Mercury ใส่เข้าไปครับตัวนี้ของเดิมของ Haval เนี่ยไซส์น่าจะไม่เกิน 20 มิลครับดูจากเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ครับแต่เจ้า Mercury ตัวใหม่ครับ body อลูมิเนียม แบบนี้ดูพื้นที่หน้าตัดครับ 25 มิลครับรายละเอียดของเสียงนะครับ การกระจายของเสียงแหลมละอองก็จะต่างกันแน่นอนครับทุกท่าน แล้วเราจะเอามาใส่ตรงนี้ครับ เข้าที่ช่องเดิม ยึดเรียบร้อยแล้วก็ปิดด้านหลังด้วยครับ เพื่อให้เสียงไม่กระจายจากด้านหลังไปด้านหน้าให้รายละเอียดเสียงดีขึ้นไปอีกครับทุกท่าน Tweeter Mercury เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยที่ช่องเดิมนะครับ พิเศษตรงที่ว่าเราได้หุ้ม damp เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ให้ 1 แน่นหนา 2 เสียงที่สะท้อนจากด้านหลังเนี่ย ไม่สะท้อนมาข้างหลังครับ ทุกอย่างจะไปด้านหน้าหมด เพราะฉะนั้นการกระจายของเสียงแหลมก็จะดีกว่านะครับทุกท่าน แล้วตอนนี้ครับด้านหน้าเนี่ยเราก็ใส่ลำโพง Mercury R62 ตัว Limited เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงนะใครที่ชอบแบบที่เป็นใสๆรายละเอียดนุ่มๆเนี่ยตัวนี้ดีเลยครับ แล้วผมจะให้ดูครับนี่คือลำโพงเดิมนะครับ ก็เหมือนข้างหลังครับเป็นพลาสติกกรวยกระดาษธรรมดาผมเคาะให้ดู เบามากครับ แล้วดูไซส์ครับ เห็นไหมครับว่าของเดิมมันจะอยู่ประมาณ 5 นิ้ว แต่ของใหม่เนี่ยจะเป็น 6.5 นะครับ เราก็จะวาง bass box ไว้ที่ footwall แบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพิเศษครับในการวาง bass box ตรงนี้แล้วทำให้เสียงเบสเนี่ย up front เลยครับ จุดที่ไว้หน้าจอของเจ้า Mercury ตัวนี้ครับ สามารถจะใช้ control เสียงได้นะครับ แล้วเลือก Memory ได้ด้วยการกดปุ่มแช่ไว้นะครับ แล้วก็หมุน สมมติผมตั้ง Memory 2 ผมก็กดเข้าไปครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลด Memory ที่ตั้งไว้ได้ครับ เป็นการฟังแบบทั้งคันก็ได้ หรือว่าฟัง แบบที่เน้นคนขับเท่านั้นครับ เบอร์ 1คือเน้นคนขับ นะครับ ทุกท่าน Enter แบบนี้ครับ แล้ว HAVAL คันนี้ผมก็ปรับเสียงเสร็จเรียบร้อยครับ ลำโพงทุกอย่างก็เข้าช่องนะครับ แล้วมาดูครับ ผมเซตคอมพิวเตอร์ไว้ เราสามารถปรับ Memory ผมเลือกได้เป็นอย่างนี้ ตำแหน่งคนขับหรือฟังทั้งคัน นะครับ
你走了，别回头，
ตอนนี้เป็นตำแหน่งคนขับครับ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้คือ
那样我
ลองฟังดูนะครับ
会将你挽留。今夜
นักร้องอยู่ตรงกลางเพะเลยนะครับ
微风轻轻吹，
แต่ผมมาฟังแล้วเนี่ยมันมีข้อน่าสนใจหนึ่งคือในตัว HAVAL นี่นะครับ
我的泪孤单的流。
จะมีระบบ
你走了，别回头，
คำนี้ครับ ระบบเสียง theater ซึ่งถ้าใครต้องการความสดใสของลำโพงนะกดเปิดไป
就当我断了以后，从此我再没有伤
ฟังเสียงจะดูกระจายขึ้นนะครับ
悲，
กระจายขึ้น
为了包围。
แบบนี้
今夜我可以喝醉，也可以找一个理由不回。
ลองปิดให้ฟังนะครับ เสียงจะโฟกัสมากขึ้นนะครับแล้วแต่คนชอบ
今夜。
เพลงประจำของผมอันนี้เสียงต่ำเปียโนครับ
朋友越来越多，
นักร้อง
但是寂寞
ตรงนี้เลยครับ
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，寂寞
อ่ะเพลงที่มีเบสสักเพลงครับ
并不代表空虚。
ว่าพลังจาก sub box เป็นยังไง แน่นสะเทือนรถครับ แล้วที่สำคัญครับ การมี time element การจูนครับ เหมือนเขาฟาดกองอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ แบบนี้เลยครับทุกท่าน เรียกได้ว่าชุดนี้นี่เป็นที่น่าพอใจครับลำโพงเข้าช่องแล้วก็ไม่เกะกะอะไรเลย แต่ว่าเนื้อเสียงเหลือเฟือครับ แล้วนี่ก็คือระบบเสียงในรถฮาวาลครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับ แล้วก็ใครที่สนใจระบบรถฮาวาลนะครับ ก็สอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ